แซ่บสะท้านทรวง ส่อง 6 ลูกทุ่งสาวแซ่บที่สุดในวงการ ลวดลายบนเวทีเรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใคร จะมีนักร้องสาวคนไหนกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ เริ่มที่คนแรกลำไยไหทองคำหมอลำสายแซบคิวทองแห่งยุคที่ต้องยกให้กับลำไยไหทองคำเพราะไม่ว่าจะไปโชว์ที่ไหนก็สร้างความประทับใจได้ทุกเมื่อกับเพลงฮิตสุดโด่งดังในตอนนี้อย่างยายแลมทั้งท่าเต้นสุดสะบัดและความแซบของสาวลำไยจับไมค์แต่ละครั้งทำเอาเวทีลุกเป็นไฟด้วยลีลาสุดเย้ายวนบอกเลยว่าคุณภาพสุดๆ 2. จ๊ะนงผณี ลูกทุ่งสาวที่แจ้งเกิดจากเพลงฮิตคันหูที่โด่งดังไปทั้งประเทศพกความแซ่บมาแบบเต็มพิกัดแถมยังเสิร์ฟแบบไม่เคยลดละ entertain เก่งไม่เป็นสองรองใครทำให้ทุกโชว์ของสาวจ๊ะนั้นเผ็ดดีกรีแรงอยู่เสมอจนหลายคนยกให้เป็นอีกหนึ่งลูกทุ่งสาวสวยสายแซ่บที่กระแสความฮอตปังไม่เคยตกเลยล่ะค่ะ 3. ใบเตยสุธีวันที่สุดของความแซ่บสะท้านทรวงเจ้าของฉายาสั้นเสมอหูที่มักจะอวดความแซ่บให้แฟนๆได้เห็นกันตลอดโดยทุกครั้งที่เจ้าตัวขึ้นปรากฏตัวที่ไหนก็มักจะแต่งตัวเซ็กซี่อวดความเร่าร้อนสมฉายา present ผลงานสุดปังและลีลาการ dance ที่ไม่แพ้ใครบอกเลยว่าการ entertain ของเธอนั้นเผ็ดยิ่งกว่าพริกเลยทีเดียว 4. กระแตบุญญาเลี้ยงอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวสวยสายแซ่บที่ใครก็ตามไม่อยู่เพราะไม่ใช่แค่ผลงานจึ้งๆลวดลายการเต้นปังๆที่เสิร์ฟความแซ่บสู่สายตาแล้วแต่หุ่นของเธอนั้นก็ fit firm อวดความเซ็กซี่สวยเสียแบบมั่นใจสุดๆทำเอาสาวกระแตขึ้นเวทีทีไรก็มัดใจแฟนเพลงได้อยู่หมัดทุกๆการแสดงแข็งแรงเป๊ะทุกท่วงท่ามาพร้อมลุคสายฝออินเตอร์ที่ผสมผสานความลูกทุ่งได้อย่างลงตัวเรียกได้ว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าสาวกระแตไม่มีส่วนไหนไม่เลิศเลยล่ะค่ะ 5. มินตราอินทิรา อีกหนึ่งนักร้องสาวลูกทุ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความเซ็กซี่โดดเด่นสวยสะกดแฟนเพลงได้ทุกครั้งด้วยรูปร่างหน้าตาที่ทำให้เคลิ้มได้ง่ายๆเสียงของเธอก็พร้อมมีเสน่ห์ชวนหลงไหลไม่แพ้กันทุกครั้งที่ขึ้นทำการแสดงเสื้อผ้าหน้าผมไม่เคยธรรมดาอวดท่วงท่าขยับโยกเอวนิดหน่อยก็ทำเอาบรรยากาศเร่าร้อนขึ้นทันทีบอกเลยว่าเธอคนนี้ก็เผ็ดแซ่บถึงทรวงได้เช่นกัน 6. ตั๊กแตนชลดา นักร้องลูกทุ่งสาวสุดปังที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ฝากผลงานเพลงคุณภาพไว้นับไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้หรือคนเลวในดวงใจก่อนหน้านี้เป็นนักร้องสาวสายหวานแต่ล่าสุดสลัดลุคเก่ามาเป็นนักร้องสาวสายแซ่บทุกโชว์ที่ขึ้นแสดงก็จะเต็มแบบเผ็ดเกินต้านบอกเลยว่ายิ่งนานวันยิ่งปังสุดๆ
ต้องมาแล้วเพลงนี้